สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแพนดี้ก็มีเคล็ดลับนะคะสำหรับในการบำรุงผิวหน้าของแพนดี้ในยามค่ำคืนนะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ คือตื่นขึ้นมาหน้าแพนดี้ก็จะนุ่มๆเด้งๆเลยนะคะ ด้วยความที่แพนดี้ทำงานนะคะ ทั้งออกแดด outdoor นะคะ แล้วก็ทำงานนะคะ ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ หลากหลายอย่างนะคะทำให้แพนดี้นะคะมีใบหน้านะคะที่แบบว่าผิวหน้าคล้ำนะคะ แล้วก็สิวขึ้นบางทีอาจจะอาการนอนน้อยบ้างนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเยอะด้วยเลยทำให้แบบดูสิตอนนี้มีสิวขึ้น แต่ทำไมหน้าของแพนดี้ยังดูแบบสดใสนุ่มๆเด้งๆได้แบบนี้ ก็เพราะตัวนี้เลยค่ะที่แพนดี้อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะเป็น Beauty Sense Sleeping Mask ตัวนี้เลยค่ะ ดูสิกระปุกใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ กับนี่เลยเขามาในรูปแบบกระปุกแบบนี้นะคะแพนดี้จะบอกเลยว่า love มากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะเคล็ดลับของแพนดี้เลยนะคะ ที่ทำให้ตื่นมานะคะ หน้าของแพนดี้มีความนุ่มๆเด้งนะคะ กู้ผิวโทรมในยามค่ำคืนเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เลยค่ะแพนดี้จะบอกเลยสารสกัดของเขาก็ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ง่ายมากๆก็แค่ปั๊มนะคะ แค่นี้เองนะคะ ปั๊ม นี่เลยแพนดี้ก็จะทานะคะ ให้ทั่วใบหน้าของเรา แล้วก็ไม่ต้องล้างออกเลยค่ะ เพราะว่าเป็น sleeping mask สำหรับนอนนะคะ ในยามค่ำคืนตื่นมาแล้วก็จะผิวนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวของแพนดี้มีความนุ่มเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่แบบพวกลงริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆอ่ะทำให้หน้าของแพนดี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามีผิวที่กระจ่างใสฉ่ำวาวเด้งๆได้แบบสาวเกาหลีเลยค่ะ และที่สำคัญนะล็อกผิวนะคะ ให้มีความเด็กด้วยนะคะ และอ่อนเยาว์ได้แบบนี้ ตอนนี้นะคะแพนดี้ไปไหนมาไหนนะคะ จะเปลือยหน้าสดนะคะ ก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าแพนดี้มีความมั่นใจ และอย่างตัวนี้นะคะแพนดี้จะบอกเลยว่าของเขานะคะ ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับพวกผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวใครที่แบบแพ้ง่ายแบบแพนดี้หรือใครที่มีปัญหาสิว เพราะแพนดี้มีปัญหาสิวตอนนี้เลยค่ะ เพราะช่วงนี้แต่งหน้าบ่อยอ่ะพูดตรงๆเลยว่าแต่งหน้าบ่อยนะคะ มันก็จะมีการเกิดมีสิวขึ้นนี่เลยค่ะ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการลดการอักเสบของสิวนะคะ ให้สิวแล้วนะคะ ยุบด้วยค่ะ แค่นี้เองค่ะ สารสกัดของเขาก็พรีเมียมมากๆนะคะแพนดี้จะบอกเลยค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่า ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกระปุกใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้ซื้อ 1 กระปุกใหญ่นี้แถมสบู่ด้วยค่ะ และสบู่ของเขาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับหน้ากระจ่างใสผิวนุ่มเด้งด้วยค่ะ นี่เลยค่ะในราคา 690 บาทไปจัดกันนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Beauty Sense Sleeping Mask ค่ะ